你好老公ค่ะ เนาะสวัสดีทุกคนนะคะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของ Pak Gad นะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็อยู่กับเกม HOK Server จีนค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะได้มีกิจกรรมใหม่มาคุณนะ เป็นแจกชุดตัวละครฮีโร่หลักของตัวเรานะคะ เป็นชุดนี้ฟีว่าน่าจะเป็นกิจกรรม login ล็อกไลนะคะ น่ารักมาก คือใครแบบชอบเล่นอย่างเงี้ยก็มาเก็บเนาะฟรีๆเลย แล้วที่สำคัญก็คือคุณนะ คือทำให้แผ่วเรื่องการ ดูดเงินจริงๆนะเกมนี้ก็คือว่า skin ใหม่ของลอเรียมาแต่เราสบายใจที่ว่าเราอ่ะดันไม่ใช่ main น้อง ดูคุณน้าทำถึงเกินปะ กรีดเลยกรีดเลยกรีดเลย นี่เดี๋ยวให้ดูเขาบอกให้เลื่อนขึ้นอะไรอ่ะเอาเป็นหน้ากิจกรรม
在晨与昏，在瞬息与不朽，此刻，在你眼中。
ว้าวเลิศเกินไปละคุณนาแล้วมันมีสองร่างด้วยคุณนา คือโชคดีโชคดีที่ฉันเล่นตัวนี้ไม่เป็นเว้ยในเซิร์ฟจีนอะ
光阴恒
จริงๆนะคือเล่นไม่เป็นเลยอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าสบายใจแล้วไม่ต้องเก็บต้องอะไรเนาะคือถ้าต้องเก็บอีกเนี่ยก็คือจนค่ะอย่างเดียวเลยและที่ฉันน่าเจ็บใจที่สุดก็คือว่า ป้าย skin อะป้ายนางสวยมากคุณนะ
见光阴，
ไม่ใช่อันนี้ปะ
见万物。
มีเอฟเฟกต์อะไรต่างๆอันนี้ก็มาดูได้เนาะ ก็เดี๋ยวไปให้ดูหน้ากิจกรรมให้ดูวิดีโอเปิดตัวก่อน ไม่ได้เขาบอกว่าโหลดอยู่อะไรก็ไม่รู้จบน้อยอ่อม ไหนหน้ากิสุ่มหน้ากิสุ่มอยู่ไหน นี่ คือหน้าสุ่มอันนี้เลย สุ่มไปแกล้งๆเท่านั้นแหละไม่มีอะไรหรอก นี่ทุกคนแล้วซึ่งที่ฉันแบบว้าวซ่าฮ่าฮ่าฮ่าบวกนะก็คืออันนี้จ้ะ มันกดไม่ใช่กดส่งป้ายอันนี้ หลอดมันจึงก่อนมันจึงมาลูอึ้งมาลูแอมมาลูไล พรำทำแฉะโฆษณาอะไรมาเยอะแล้วเราไปเล่นเกมกันดีกว่า จะได้ขึ้นมาก่อนแล้วทุกคนวันนี้จะต้องได้ขึ้นมาก่อนพูดแค่นั้นเลย
童话里说，公主历经艰辛，唤醒沉睡的王子。
一生一世。
永不分离。
และมาใน skin 520 นะคะ ของน้อง Da Qiao เนาะ skin คู่รักเวอร์ไรเวอร์นะคะ ตอนนี้นะคะเซิร์ฟจีนก็เปิดให้เล่นฟรีอยู่นะ ใครอยากจะเล่นจะอะไรก็มาเล่นได้นะคะ แล้วก็ gameplay จะเป็นยังไงนะคะ เอฟเฟกต์จะสวยปึ้งไหมก็ไปดูในเกมกันได้เลยค่ะ
欢迎来到王者荣耀。敌军还有5秒到达战场，
享受尊重对手，
请做好准备。
友谊第一。
全军出击！
step เดิมนะคะ step เดิม ไปกลางก่อน
辅助，请跟我。
或许父亲已经猜到，是我打开笼子，放走了青鸟。
นี่ท่า warp สวยมาก โซเวอร์เนาะ ว้าย แล้วฝั่งเราไปเวทป่าเขาขนาดนั้นเลยเหรอหรือว่าหนูต้องขึ้นไวนิดนึงแล้วล่ะ โอเคขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย โหพี่ เปรียวแซบกันขนาดนั้นเลยเหรอ
任何你喜欢的地方，
红buff 被阿珂偷掉了，
对你来说
อ้าวเห็นไหมแล้ว
就是
对面
ซับมันก็จะ
世界。
打野怕是要气到跳脚。
มาโซนเหมือนกันเมื่อกี้เอาสิเอาสิยิง ซับตัวดึงนะคะ น่ารำคาญมาก อยู่อย่างนั้น
重逢时刻。
อุ๊ย อีนกนี่แล้วมาผลักกู
哎，
โป๊กค่ะ โป๊กค่ะ อย่าค่ะนกตัวนี้ต้องเป็นของฉันค่ะ โซะได้ไหมพ่อ ว้าย กระชากกันแรงเกินน้อง พี่ช่วยอยู่ พี่ช่วยอยู่ พ่อ พี่ช่วยอยู่ อ้อย อ้อย อุ้ย มันโล ว้าย แค่นี้โลก็โล อุ้ย เสี่ยวมาก ขนาดแค่ต้นเกมอะยังโป๊กกันสะบัดขนาดนี้เลย ได้ไหม เอาหนู เอา หนูเปิด หนูเปิด พ่อ พ่อยิงคลิปทำไม โอ้ my god พ่อหนูถามจริง เอาดีๆ ไม่เป็นไร มันยังต้นเกมอยู่นะ มันยังต้นเกมอยู่ พ่อกลับไหม ถ้าพ่อไม่กลับหนูกลับ โอเค พ่อกลับ หนูโป๊กรอ ว้าย ป่ามันมานะคะ
星河也会静默。
วับกลับมาไหมเนี่ย ระวัง โอ้ my god โอ้ my god ยังได้อยู่ ยังเหลือๆอู้เมดก็มาค่ะ
或许父亲已经猜到，
เห็นไหมล่ะ คือแล้วเลนบนมันหวานเวอร์เลยขนาดนั้นอ่ะ
是我打开笼子，放走了青鸟。
โดนค่ะ ทุบ เอ้ย อะไรล่ะคะป้ามาล้วง โอ้ยฟิกละ1แมตช์ เดี๋ยวขออนุญาตกลับก่อนนะคะ
还会再见吗？
แล้วจะกลับมาอย่างไวที่สุด ขอสัญญา
抛开天命，
เนี่ยฉันชอบไอ้ Da Qiao ตัวนี้แบบว่ากลับมาเติมเลือดไวแล้วกลับไปเติมไฟไวอะไรอย่างเงี้ย
他可愿意钟爱的一切。
คนเก๋ปะ ว้ายพ่อ
星河也会静默。
อุ้ย ไม่ทัน มันปิดป้อม เอาเลย นะ เอาเลยคือ เอาป้อมเลยก็ได้ ก็นึกว่าจะมาช่วยกันเนาะนั่น โลอีกแล้ว เดี๋ยวหนูกลับต่อ
云端漫步，
อยู่คนเดียวไปก่อนนะคะพ่อหนูมาแป๊บหนึ่ง
爱有所归，起点正是终点。
แน่แหมสเต็ปดึงสเต็ปไรเนาะเสียดายไม่โดน
重逢时刻，
เนี่ย อีพวกเล่นตัวดึงนะเวลามาทำทรงยืนนิ่งๆอยู่ในป้อมอย่างนี้นะ ก็คือจะดึงเข้าไปแล้วก็ ulti ดูดกูละสิ
脱下水晶鞋，陪你走向世界尽头。
กูรู้จ้า นั่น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 
5倍时间。
นั่น โซ โซนี่นะคะ อีกสักโซไหมอีกสักโซไหม คงตะขอละมันคงตะขอละ
星河也会静默。
收到。
An ally has been slain. 爱有所归，起点正是终点。
จะกลับหรอไม่ให้กลับจ้านี่
5倍时间。
นะคะ เอาสิ
开始撤退。
ใครมา
重逢时刻。
บนนางมาหนูเปิดอติเรียกเพื่อนเลยโอ้ยพี่โดนแค่นี้มันฟรีแค่นี้มันหมุน
Da Qiao 过
แล้วฉันวางวงไว้เมื่อกี้ว้าย แล้วอย่าอาเคอร์กลับเลยอะอาเคอร์วีนกูได้ละกำลัง combo เลยเมื่อกี้ ก็เกมมันอยู่ที่ป้อมนะคะเจอกูเลยค่ะเก็บไปแล้วอีกหนึ่งป้อม ไหนใครมาอีก มันเดินเข้ามาเลยนี่มา
抛开天命，抛开誓言，
โซ น
抛开违逆真爱的一切，
ี่ อุ้ยอันชิลาเอาอันชิลาเอาพี่ซีให้อยู่
幸福的起点。
ชิลาพี่ซีให้อยู่ พี่เรียกเพื่อนให้ลูก ไม่เป็นไรหนูจะไม่ตายฟรีแต่ว่าพี่โดนล้วง ช่วยด้วยโอ้ my god นี่นะคะ
击杀钟馗。
โซ โซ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  หวานมากอันชิลาหนูไม่ตายฟรีพี่บอกแล้วเห็นไหม นี่หนูจะได้ทั้งมังกรแล้วหนูก็จะได้ทั้ง เงินจากการคิวฝั่งตรงข้ามด้วยหวานหวานเวอร์
星河也会静默。
โซมาก เดี๋ยวมาค่ะ
请求集合，
อีนี่มันดันกลางค่ะทุกคน
攻击敌方，
หนูกำลังกลับไปค่ะ
夏侯惇。
奇迹
ทุกคนเปิดได้เลย
源自渴望天空的心。
โอ้โหแครี่กู นกเบี้ยวสะบัดเหรอ ได้ไหมนี่ ไม่ได้เนาะมันถอย มันถอยอะไรล่ะมันจะเอา
重逢时刻。
นี่โดนเลย หนูซีซี
还会再见。
收到。
โซซีซี โซ นี่วางบอกไว้ข้างหลังนะคะใครอยากกลับเชิญวัดไปเพื่อนก่อน หยอกลืมดูว่าเพื่อนเอาคาป้อมปิดป้อมให้ช้ามาก เพื่อนอย่าวีนนะ น่าจริงก็ดึงกูสิ
重逢时刻。
หืม อุ้ย เลิศปะอันชีลาคือเลิศเกินช็อตเมื่อกี้นะ ก็คืออีนั่นเหลี่ยมค่ะยืนจะดึงเข้าป้อมอันชีลาเหลี่ยมกว่าค่ะเปิดอันติสวนเลยกันซีซีเลิศเวอร์
你这局参团率超高，战斗现场总有你身影。
พี่เอาลิงเหรอ
任何你喜欢的地方，
หนูขอได้ไหมล่ะลิงตัวเนี้ย
对你来说
หนูขอได้ไหมล่ะ
就是世界。
นี่หนูเรียกเพื่อนเลย อุ้ย แล้วนางนี่เอาลิงกูไป ฟิก
午饭时间。
ถ้าหนูมีฟิกนะ ก็หนูก็ไม่มีฟิกไงถ้าไม่มี
重逢时刻。
ว้ายว้ายอย่านะคะอ้ายช่วยด้วยช่วยด้วยเฮ้ยดูจะสเต็ปกูค่ะกลับค่ะกลับค่ะโซทันค่ะนี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเนี่ยเกือบหลับแต่กลับมาได้ค่ะ Da Qiao ข้ามไม่ตายแฮชแท็ก Da Qiao สุด
玩末世就觉得自己无敌了，
ๆอุ้ยนี่หนูยังรถอันติทันเอาเลยเอาเลยเอาเลยพ่อว้าย
去清醒一下吧。
อุ้ยเอาไงอะ ทำไม เอาไงล่ะหนูต้องกลับก่อนจังหวะเนี้ย ช่วยด้วย
重逢时刻，
เหลือคนเดียวอย่าทำซับอย่าทำซับ นี่มาสิ
幸福的起点。
นี่นะคะสเต็ปกูเดี๋ยวเจอกวนตีนเลยเดี๋ยวเจอกวนตีนเลยนี่เดี๋ยว นี่เดี๋ยวหลอกว่าเราจะไปนะคะเราจะกดยกเลิก โซโซโซโอ๊ย
我们相逢于大海的泡沫
โอ๊ยไม่ใช่เฮ้ยพี่
化作白云时，午饭时间。
โอ้ โดนเลยอีดอกไผ่มันปะ
敌人消失。
นอยอ่ะ
An ally has been slain.
มีประเด็นกันเหรอคะ เดี๋ยวเจอค่ะตีนใหญ่แพ้ตีนเยอะรู้อย่างมาลุม
一滴水中
พี่มันอุ้ยอันติสวยมากพ่ออุ้ยเมื่อกี้บอกว่าเบี้ยวซับนกเบี้ยวสะบัดอะเหมือนได้ยินตอนนี้ดีเลย ลุมค่ะลุมค่ะลุมค่ะนี่ ตีนใหญ่แพ้ตีนเยอะรู้ยัง ลุมไปละหนึ่งแมตช์ และป้อมเนี่ยพี่ขอนะพี่ดับป้อมเลยโซะ
星河有个寂寞。
หวานเวอร์
Your team has destroyed a turret.
ไหนใครมาอีกเอาสิ
这波高地我们拿下了，
carry ฟรีไปค่ะ
齐心协力拿下胜利。
carry ฟรีไปค่ะโซะค่ะ
重逢时，
วัดหนองกูดแก้ววัดหนองกูดแก้วโซะโอ้ carry กูไปแล้ว ไม่เป็นไรยังเหลือแท้ง ไม่ใช่แท้งสี fighter ปะ
有个寂寞。
แต่พี่กลับ
收到。
<laughs> เยี่ยมมากเดี๋ยวพี่กลับไปช่วยไงพี่มาแป๊บเดียวเดี๋ยวพี่กลับมาเลย เนี่ยพี่มาไวอยู่ละอุ้ยมีคนดึงวิกพี่
别，
เจอกูค่ะกูเรียกเพื่อนกูต่อค่ะ
尽头。
โซะค่ะนี่สเต็ปเวอร์ป้ากลับไปเติมเลือดกลับมาเรียกเพื่อนต่ออ่ะ หวานเวอร์ โดนฉีดไปหนึ่งเข็มนี้อันชิลาเลิศมาก
云端漫步。
พี่กลับต่อก่อนเลือดพี่ไม่ไหวจริงๆ เดี๋ยวนะบอกว่าเลือดเตยไม่ไหวจริงๆแล้วดูเลือดอันชิลาก่อน
奇迹源自渴望天空的。
ขนลุกอ่ะ พี่ซีต่อพี่ซีต่อได้ไหมได้ไหมพุ่งหนีสะบัดเลยนะหนู
星河有个寂寞。
อุ้ย ว้ายว้ายว้าย อั
免费时间。
นพี่ไปก่อนอันพี่ไปก่อน อันพี่ขอโทษคือมันเยอะเกิน มาค่ะมาค่ะรอบนี้แหละ
美丽纯真。
carry มาฟรีเลยลูก ไปไหม carry เอาสิ
团队合作很顺畅，
โซเอาสิ โซเลิศ
队友把对面马可波罗送回泉水啦。
carry หนูกลับได้เลยลูก อุ้ยโดนรวบโดนรวบ ว้าย พี่กลับค่ะ carry ไม่ได้กลับแต่พี่ได้กลับ อุ้ยน้อยอ่ะ carry วิ่งเข้าวงไม่ทันนี่เจอกู step แบบนี้ค่ะโซนี่รอบนี้หลอกจริง
我们相逢于大海的泡沫
รอบนี้หลอกจริงค่ะแหมยืนดักประตูอยู่อย่างนั้น
化作白云时。
โดนเลย
对面视野都消失了，咱们得小心一点。
เอาละยังไงสิ มังกรไหมหวานหวานป้าเจ้ คือเราก็ต้อง object ไหมอ่ะ พี่ไฟบังคับนะ ทุกคนมาโซ
见证我们的誓言，星河也会静默。
มากันยัง เอาดีๆมีแต่อัญชิรามาเหรอ เฮ้ยแก เอาดีๆ คือบัฟมังกรไม่จำเป็นเลยดี
重逢时刻。
โซนี่ไม่เป็นไรค่ะถึงแม้จะมีแค่เมกกับซับยังไงก็ได้อยู่ อัญชิราเพื่อนเดี๋ยวลูกหนูมาก่อนหนูไปไหนน่ะตามมาละตามมาละ พี่วางวงไว้ตรงนี้นะคะใครไม่ไหวเข้านะคะใครไม่ไหวเข้านะคะ อุ้ยฉีดสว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 ยแต่ว่าข้างหลังโดนล้วง มาพี่ซีซีพี่ซีซีพี่ออกวงมันก่อนอี carry นั่นมั่นวิและ carry พี่โดน อัญชิราไม่ได้นะสักตัวนะอัญชิราอัญชิรา สวยลูกสาวนี่แหละทำถึงปะ เอางี้เอางี้พี่กลับก่อน ว้ายยีลูน่าดันบ้าน
任何你喜欢的地方，
อัญชิรามา
对你来说
โซ
就是世界。
เอามาตะป้อมก่อนค่ะนี่ดันอยู่อย่างนั้นนะ
重逢时刻，
ดันอยู่อย่างนั้นนะอีโรคจิตเพื่อนโดนซ้อมอยู่ป่าบนไม่ไปช่วยนะมาแอบดันอยู่ตรงนี้นะ
星河也会静默。
ไม่ได้นะคะไม่ได้นะคะแบบเนี้ย ฮะเอาดีๆพี่หนูเป็นซับพี่ให้หนูโจมตีมันเลยดิ
我们相逢于大海的泡沫
แล้วหนูจะไหวหรอไหนสิเล่า
化作白云时。
โซ นี่อ้าวมันก็เราบอกให้ถอยเลยจริงๆมันก็ไม่ควรเอาตั้งแต่แรกเนาะเป็นซับก็ต้องใจเย็นนิดนึง แค่ก็จะเปรี้ยวแซบเกินดิอุ้ย ม่วงจะหมดเวลาแล้วอะ ถ้าได้นี่มันจะเก๋มากนะทุกคน
脱下水晶鞋，
เอาไหมเพื่อนบอกว่าเอา
引你走向世界尽头。
นี่นั่นบอกรวมกลุ่มรวมกลุ่มคือเอาใช่ไหมยังไงเนี่ย
重逢时刻。
ไม่รู้แหละอีดอกไฟบังคับ เจอแน่ละ
也会静默。
发起进攻。
โซอุ้ยมีคนมานะคะ
一头恶龙
มีคนมานะคะ
打扰我的婚礼。
มีคนมานะคะ ปิดหน้าปิดหลังเลยลูก ปิดหน้าปิดหลังเลย อัญชิลายังไง พี่วางประตูมิติแล้ว พี่กลับ แคลรี่กูโดนกระหน่ำเลยทีเนี้ย อุ้ยแล้วกูกลับไปทันปะเนี่ย น่าจะทันได้อยู่มีคนอยู่ โซหนูมาช่วยแล้วค่ะ
奇迹
หนูมาช่วยแล้วค่ะ
源自渴望天空的。
ยังไงสิ หืมโดน โดน โซ
开始撤退。
โซ เพื่อนบอกให้ถอยเหรอ เออ ก็มันหนาไม่มี damage ว้ายยายแครี่แอบดัน พ่อไปก่อน พ่อไปรีบไปเลย
对面
โอ๊ยแล้วอีนางนี่สารแหน่มาดึงกูเอาไอ้
超了，发育，找机会逆转局势，
เอาสิมา เอาสิมา
加油！
ยังไง ยังไง กูวิ่งไวนะจ๊ะ กู skill เหนือกูวิ่งไวนะจ๊ะ โซนี่ค่ะ กูวิ่งไวค่ะ มั่น มั่น อีแครี่แอบดันหนอ อีดอก เผลอไม่ได้เลยนะคะ น้อง
任何你喜欢的地方，对你来说就是世界。
โอ้ย ทำไมตานี้มันเหนื่อยจังวะทุกคน
请求集合。收到。请求集合。
เออไปรวมไป ยังไง นี่รวมตรงนี้ นี่ รวมตรงนี้เชื่อพี่ มารวมตรงนี้เชื่อพี่
大海的泡沫
คือได้อันนี้ปุ๊บคือชนะ
化作白云
ยังไงก็ชนะ โซะมาไฟบังคับ
见证我们的誓言。一头恶龙，他会不会打扰我的婚礼？
แล้วอีนี่มาอีกแล้ว มาอยู่อย่างนั้นรู้ดีเนาะ เหมือนเห็นน่ะเหมือนตาเห็นว่าเอาอันนี้กันอยู่
重逢时刻。
หืม อู้อัญชิลาไหวไหมลูก อีลูน่าก็มานะคะ แคลรี่กลับก่อนไปเติมเลือด เออ แล้วกลับมาใหม่ เดี๋ยวพี่ช่วยอัญชิลาก่อน แคลรี่หนูกลับมาไหมเนี่ย โอเค หนูเดินมาถูกต้อง ถูกต้อง หนูกลับมาคือหนูตุยค่ะเมื่อกี้ เอ้ย ตันสวยมาก ว้าย แล้วดึงกูอยู่อย่างนั้น แต่เชิดค่ะ เอากึ่งแทงค่ะ เอากึ่งแทงค่ะ เชิดค่ะ เชิดค่ะ
重逢时刻，
มาไปข้างหลังโดนล้วง
再见吗？
เออ ช่วยข้างหลังก่อน เออ อุ้ยข้างหน้า พี่ หนูมาช่วยอยู่
大家发出的都
หนูไม่มี skill หนูไม่มี skill
成功击杀吓唬猪。
อุ้ย กลับก่อน ตายแล้วเมื่อกี้ skill หมดอ่ะ save เพื่อนไม่ทันนะ
奇迹
แต่ฝั่งนู้นไป3 นะคะเก๋อยู่
源自渴望天空的心，
รอบนี้แหละได้ของจริงมา
星河也会静默。
ไม่เป็นไรป่าโฟกัสไปค่ะ อีลูน่าเดี๋ยวพี่จัดการเอง มานี่ มานี่
重逢时刻。
อีนางนี่ แล้วอีนางนี่จะมาล้าหรอโซไม่ทันจ้ะ ขิดจ้ะ นี่ โดน shutdown ไปเลย แล้วไอ้แคลรี่อยู่กลาง
抛开天命，
ตัวเดียว
抛开誓言，
เจอแน่นี้วิ่งไวไปเลยค่ะโซ
抛开违逆真爱的一切。
เอ้ย พุ่งหนีหรอ แล้วพุ่งหนีหรอ
宝贵时间。
เดี๋ยวเจอกูค่ะเรียกรวมพล มาเหอะน้อง
幸福的起点。
คือเอางี้นะ พี่พร้อมบวกสุดๆอะโซทุกคนมา ทุกคนเร็ว
交响。
แคลรี่มาแล้ว แคลรี่มาแล้ว ว้ายถ้าแคลรี่กูโดน
星河也会静默。
แคลรี่โดนซีซีสะบัดเลย โอ้ my god คุณนะ
重逢时刻。
โดนมากับปิดป้อม <laughs> ได้ค่ะ เหลือกันแค่2 ตัวจะทำอะไรได้
星河也会寂寞。
นี่เหลือตัวเดียวละเหลืออีกแค่ตัวเดียวจบ ฉันตีป้อม ฉันตีป้อม หวานเวอร์น้อง โอ้โห ตานี้เหนื่อยสะบัดเลยอ่ะ นึกว่าจะแพ้แล้ว โอเค ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ดูมาถึงตอนจบเนาะ ก็ไว้เจอกันไลน์หน้านะคะ ถ้าใครมีเซิร์ฟจริงก็อย่าลืมมาเล่น skin ที่เขาเปิดให้เล่นฟรีนี่นะ skin สวยมาก